อันนี้ก็เก็บของฮะ เก็บของอยู่ที่บ้านครับ เพราะว่า สร้างบ้านใหม่เสร็จแล้วก็ต้องเอาของที่อยู่ในบ้านเก่ามา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระดาษพวกลัง พวกเศษ หนังสือเก่าครับของเก่า เป็นตันเป็นตันๆเลยครับ มีของทุกอย่างครับ โอ้เครื่องซักผ้า
เบาหวิวยกมาได้เลยลากไปทางไหนก็ได้
ใช้ได้หรือเปล่าแม่
ไว้
เครื่องซักผ้า
ใช้ได้เองของมันไม่ได้เสียแต่มันไม่ได้ใช้มัน
โอ้โห เต็มเลย นี่ก็เป็นกระเป๋าสตางค์ฮะ เมื่อสมัย 19 ปีที่แล้วครับ 19 ซึ่งตอนนั้นผมยังอยู่กรุงเทพฮะ ผมก็สะสมเนี่ยแบงค์50ใหม่ๆนะครับ เก็บไว้เยอะเลยครับ เก็บไว้เผื่อฉุกเฉินนะครับ เฉพาะแบงค์50นะ นี่ก็เป็นแบงค์50รุ่นนั้นและอันนี้ได้มาจากหลวงพ่อคูณตอนท่านมีชีวิตอยู่ ผมยื่นแบงค์50ให้ท่าน2ใบฮะท่านหยิบไปใบเดียวฮะใบนี้เป็นใบที่ หลวงพ่อคูณเหลือไว้ให้ฮะ เลขท้าย นี่ฮะเลขท้ายครับ มาแล้วนะฮะ ส่วนนี้เป็นแบงค์10ตอนนั้นยังมีใช้อยู่นะครับ ตอน ย้อนไปเมื่อประมาณ19 ปีที่แล้วนะครับ นี่ครับ เป็นแบงค์10ตอนนั้นผมยังค้าขายอยู่ บานเลยครับ เนี่ยครับเป็นแบงค์10ใหม่ๆอยู่เลยตอนนั้นนะ ก็เก็บเอาไว้ใส่กระเป๋าไว้เอาไว้ตังเอาตังไว้ทำขวัญถุงฮะเพราะว่า ค้าขายก็ต้องมีตังขวัญถุงฮะนี่ฮะเป็นตังขวัญถุง ที่เก็บไว้ อันนี้ก็เป็น แบงค์10 บาท แบงค์10 บาท สมัยก่อนที่จะมาเป็นแบงค์รุ่นนี้นะครับ นี่แบงค์ใบละบาท ก็ยังอุตส่าห์เก็บไว้ฮะ เป็นตั้งขวัญถุงนะครับตั้งขวัญถุง นี่ก็เป็นผลพวงแห่งการรู้จักเก็บออมนะฮะแต่ไม่ได้ไปออมไว้กับธนาคารครับ เก็บออมเอาไว้ที่บ้านครับ <laughs> เก็บเอาไว้ที่บ้านแล้วก็ ใส่กระเป๋าตังค์ฮะพอดีวันนี้ ไปเก็บของเก่าฮะเก็บของเก่าแล้วก็ ได้ เขาเรียกอะไรไปเจอครับ <laughs> อยู่ในกองของเก่าซึ่ง มันก็ปะปนกันอยู่ปะปนกันอยู่กองของเก่า นี่ครับ แบงค์ 50ใหม่ๆนี่ก็คือความละเอียดละออนะฮะในการ ของเก่าของเราฮะแทนที่เราจะทิ้งไปเราก็สามารถที่จะ เจอนี่ก็เป็น กระเป๋าจากธนาคารสมัย นู้น ธนาคารออมสินสมัยนู้นนะ ก็จะมีบัตรประจำตัว พนักงานไม่ใช่ <laughs> บัตรประจำตัวผมนะฮะก่อนสมัยก่อน <laughs> นับว่าโชคดีครับลงให้ดูครับลงให้ดู สวัสดีครับ